Deputy Inspector of the Immigration Arrival Section at Suvarnabhumi Airport. I am leading one hundred officers from the Immigration Division two. We are on standby, awaiting deployment for crime prevention and to facilitate immigration operation during Loy Krathong Festival twenty twenty-three. We are now ready, sir. ดิฉัน ร้อยตำรวจเอกหญิง เมริสาธีรสวัสดิ์ รองสารวัตรฝ่ายตรวจคนเข้าเมืองขาเข้า ด่านตรวจคนเข้าเมืองท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ได้นำข้าราชการตำรวจในสังกัดกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองสอง มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อย นาย มาเพื่อรอรับการปล่อยแถว ระดมกวาดล้างอาชญากรรม และอำนวยความสะดวกด้านพิธีการตรวจคนเข้าเมือง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงประเพณีลอยกระทง บัดนี้พร้อมแล้วค่ะ ตามระเบียบพัก
เข้าราชอาณาจักรตามนโยบายของรัฐบาล ดังนั้นกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองสองซึ่งกำกับดูแลด่านตรวจคนเข้าเมืองท่าอากาศยานสากลห้าแห่ง ได้แก่สุวรรณภูมิ ดอนเมือง ภูเก็ต เชียงใหม่ และหาดใหญ่ จึงได้จัดทำแผนรองรับนโยบายดังกล่าว โดยธงในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้ ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในช่วงประเพณีดังกล่าวตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป กองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองสองจึงได้จัดให้มีการปล่อยแถวเพื่อเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ตามนโยบายการอำนวยความสะดวกภายใต้หลักความมั่นคงต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรจึงขอเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้กรุณาให้โอวาทแก่บรรดาข้าราชการตำรวจกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองสองเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติต่อไปและขอเรียนเชิญท่านรองผู้บัญชาการ
กองตรวจคนเมืองสอง เพื่อนข้าราชการตำรวจที่รักทุกท่านครับ ตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีนโยบายต้องการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศไทย และสร้างความเชื่อมั่น ในด้านความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยว ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้หน่วยงาน ด้านความมั่นคงที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการเชิงรุกเพื่อตอบสนองนโยบายดังกล่าว ในวันนี้วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตรงกับเทศกาลประเพณี ลอยกระทง ซึ่งทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย จะต้อง จัดงานประเพณีลอยกระทงขึ้น ทำให้มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหล เข้ามาในประเทศเป็นจำนวนมาก ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความปลอดภัย ของนักท่องเที่ยว ทางกองการตรวจคนเข้าเมืองสอง ถือเป็นหน้าด่านสำคัญ ของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองในการรักษาความมั่นคงของประเทศ และการอำนวยความสะดวกต่อนักท่องเที่ยว สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจึงได้ตอบสนองนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรี โดยจัดทำพิธีปล่อยแถว อำนวยความสะดวกและวิธีการเข้าเมืองช่วงเทศกาลประเพณีลอยกระทง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขึ้น เพื่อให้นักท่องเที่ยวมีความเชื่อมั่น ในความปลอดภัย ต่อชีวิตและทรัพย์สิน ทั้งผมและก็ทางท่านผู้การ ตรวจคนเมืองสองขอขอบคุณ พี่น้องเพื่อนข้าราชการตำรวจทุกคน ของกองบังคับการตรวจคนเมืองสอง ที่เสียสละในการปฏิบัติหน้าที่และขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปด้วยความราบรื่นเรียบร้อย และบรรลุตามวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดพิธีปล่อยแถว อำนวยความสะดวกและวิธีการเข้าเมือง ช่วงประเพณีลอยกระทง สองพันห้าร้อยหก ณ บัดนี้
ตามระเบียบพัก
ครับจำนวนหนึ่งร้อยรายครับ จริงๆข้าราชการตำรวจของเรานะครับที่เรา ได้มาปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของ สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ตั้งตั้งใจเตรียมไว้แล้วเนี่ยแจกแจกนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวประเทศไทยด้วย
ตอนนี้เอ่อช่วงนี้เติมไปห้าห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยลูกก่อน
ห้าร้อยอันเล็กๆนะครับห้าร้อยเล็ก ครับ
เชิญครับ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 
ครับวันนี้นะครับทางผมและก็ทางท่านรองผู้การทุกท่านนะครับแล้วก็ทางผู้การทางรองผู้การและก็ตำรวจตมสองทุกคนนะครับก็ได้มาร่วมปล่อยแถวนะครับเราใช้คำว่าปล่อยแถวระดมนะครับแล้วก็เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับในการ ดูแลความสะดวกของนักท่องเที่ยว เราต้องเข้าใจนิดหนึ่งว่านะครับ ทางสนามบินนะครับไม่ว่าสุวรรณภูมิหรือ ดอนเมืองเป็นต้นนะครับก็เป็นหน้าต่างประตูเข้าประเทศไทยนะครับทางท่านนายกรัฐมนตรีครับท่านมีนโยบายเน้นเรื่องการท่องเที่ยวนะครับจากความสะดวกท่องเที่ยวให้รับความสะดวกตั้งแต่เข้ามานะครับก้าวเข้ามาก้าวแรกนะครับทาง สำนักงานตรวจคนเมืองโดยนะครับกองบังคับการตรวจคนเมืองสองนะครับก็รับนโยบายมานะครับแล้วก็ได้กำชับเจ้าที่ทุกคนนะครับช่วงนี้นะครับไม่มีลานะครับอยู่เต็มเคาน์เตอร์ทุกคนแล้วก็ใช้ระบบเทคโนโลยีโดยเฉพาะ Auto Channel นะครับในการ นะครับทำให้ เราสามารถระบายผู้โดยสารทั้งขาเข้าขาออกได้รวดเร็วยิ่งขึ้นครับ ใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับกิจกรรมนะครับที่ท่านผู้การกองตมสองนะครับได้ได้คิดขึ้นนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีครับวันนี้นะครับก็ไหนๆก็ใกล้เทศกาลแล้วนะครับนักท่องเที่ยวก็ได้เดินทางมาดูดูจากสถิติก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นนะครับเราก็จะกระตุ้นเพิ่มขึ้นนะครับทำให้เล็กๆน้อยๆนะครับว่าเดินทางเข้ามาแล้วเทศกาลลอยกระทงเราก็มีกระทงเล็กๆนะครับให้ไว้นะครับก็เป็นสิ่งที่ดีครับว่าเจอแล้วเนี่ยเข้ามาแล้วก็เจอเทศกาลลอยกระทง ทางประเทศไทยก็มีกระทงแจกด้วย
กรณีหัวเมืองใหญ่ๆคนก็จะถามเรื่องการวางตำรวจของตมแล้วหมายถึงกลุ่มของ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ มันจะก่อเหตุแบบครับซึ่งนั่งรถ
ครับเมื่อวานนะครับประชุมหลังประชุมบริหารของตลนะครับผมก็ได้กำชับนะครับกับทาง ตมทั่วประเทศทั้งเจ็ดเจ็ดจังหวัดนะครับแล้วก็รวมทั้งท่าอากาศยานที่ด้วยนะครับว่านะครับช่วงนี้นะครับเทศกาลเนี่ยนะครับ ต้องนะครับตรวจสอบเพิ่มความเข้มในการกวดขันนะครับโดยเฉพาะการที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนนะครับพี่น้องที่เข้ามาท่องเที่ยวไม่ว่าเทศกาลลอยกระทงหรือเทศกาลปีใหม่นะครับกวดขันเนี่ยต่างชาติต่างๆก็คือช่วงนี้ก็เน้นนะครับ ขอทานต่างชาติแล้วก็แก๊งต่างๆนะครับที่เข้ามาอาจเป็นแก๊งกรีดกระเป๋าเป็นต้นนะครับตรงนี้ก็ตมต่างจังหวัดก็ต้องไปตรวจสอบนะครับแล้วก็ต้องฝังตัวนะครับแล้วก็อยู่ในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลต่างๆนะครับอย่าให้มีนะครับตรงนี้เกิดขึ้นซึ่งส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวแล้วก็ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวไทยด้วย
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะ อ่าเขาเขาจะหาแท็กซี่ใครใครช่วยใคร Okay, it's okay, it's okay, okay. We will take that and we speak this way, this way. Like this way. And the gift for you. Have a good trip.
Festival, Thai Festival. The next two days, on the Monday. Where you from? Oh, okay.
ตามลอยกระทง
ค่ะ
Forty Thailand. Thank you. Have a good trip.
Thank you.